ค่ะมาดูเรื่องของกฎหมายกัญชาบ้างนะคะซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็ออกมาโอดโอยบอกว่า ไม่นึกถึงพรรคร่วมรัฐบาลเลยนะความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถ้าหากยังจะขัดขวางกฎหมายกัญชานะคะแล้วก็บอกว่าถ้ามีพรรคใดพรรคหนึ่งที่ทำแบบนี้ก็ถือว่าผิดสัตยาบันแล้วก็มารยาททางการเมืองด้วยนะคะ เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์นะคะกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ซักถามประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมหรือว่ากัญชาโดยบอกว่าการลงนามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเป็นการลงนามตามมติของคณะกรรมการส่งเสริมและควบคุมพืชสมุนไพรซึ่งตามกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะต้องลงนามนะคะเมื่อคณะกรรมการมีความเห็นชอบตนก็ทำตามหน้าที่เมื่อลงนามแล้วจะเป็นการสร้างความชัดเจนเราจะควบคุมการใช้กัญชาอย่างไรให้ลดความวิตกกังวลของสาธารณะเมื่อรัฐบาลลงนามแล้วได้ส่งมายังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาทุกอย่างนั้นเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าครม.มีการสอบถามความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวหรือไม่นะคะคุณอนุทินก็เลยบอกว่าคงเป็นความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะเพราะว่าประกาศของกระทรวงต่างๆเป็นอำนาจของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงซึ่งเป็นผู้รักษาราชการตามกฎหมายนั้นอยู่แล้วไม่ต้องเข้ามาขอความเห็นหรือขอมติใดๆจากครม.ดังนั้นถ้าครม.มีประเด็นสงสัยอย่างไรก็ถามได้ยินดีตอบแต่ไม่ใช่ว่าต้องเข้าครม.ก่อนแล้วจึงจะนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะว่าเป็นคนละประเด็นกันไม่มีขั้นตอนนั้นซึ่งการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมาตนเนี่ยติดภารกิจที่ต่างประเทศถ้าอยู่ด้วยก็จบไปแล้ว ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยได้อธิบายให้นายกเข้าใจหรือไม่คุณอนุทินก็เลยบอกว่าอธิบายแล้วเพราะถ้าเป็นเรื่องที่นายกมีความสงสัยตนก็ต้องกลับเรียนอยู่แล้วและการประชุมครม.ในวันนั้นนายสาธิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคงไม่ได้ดูเรื่องนี้ในรายละเอียดเมื่อนายกได้ชี้แจงจึงไม่สะดวกที่จะชี้แจง โดยส่วนตัวอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็ถูกเรียกตัวมาด่วนโดยที่ไม่ได้เตรียมข้อมูลซึ่งจริงๆแล้วตนลืมไปนิดเพราะมันเป็นเรื่องของรัฐมนตรีว่าการก็คือตัวของตัวเองน่าจะรอสักนิดตนก็จะสามารถชี้แจงทุกอย่าง เรื่องนี้เป็นการใช้พรบมาควบคุมเพราะคนห่วงเรื่องเยาวชนเราก็ย้ำไปว่าเยาวชนเข้าไม่ถึงแน่นอนห้ามขายแก่นักเรียนนักศึกษาคนก็ถามอีกว่าทำไมไม่ห้ามขายในสถานศึกษาเพราะสถานศึกษาบางแห่งที่มีคณะแพทยศาสตร์ ถ้าเขานำมาวิจัยหรือใช้ทดลองศึกษาก็จะต้องมานั่งแก้ตีความอะไรกันอีกมากมายจึงได้บอกว่าห้ามขายนักเรียนนักศึกษาซึ่งไม่ใช่เฉพาะ ยี่สิบ ปีถ้าเป็นเด็กโขงก็ซื้อไม่ได้ถ้ายังมีสถานภาพนักศึกษาซึ่งค่อนข้างเป็นความละเอียดแต่ก็จะดีที่สุดก็คืออ่าแต่จะดีที่สุดคือออกกฎหมายนี่แหละค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าทุกคนเนี่ยบอกเป็นห่วงค่ะทุกคนบอกว่ามีความกังวลโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลแต่พอบอกออกกฎหมายเนี่ยกลับบอกว่าไม่เอาด้วยจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดมันคนละเรื่องการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยมันก็จะไปย้อนแย้งกับนโยบายของรัฐบาลตอนเข้ามาจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้เพราะภูมิใจไทยเนี่ยหาเสียงเรื่องกัญชามาตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งแล้วและตอนมาฟอร์มรัฐบาลทุกพรรคก็ยอมรับนโยบายของแต่ละพรรคภูมิใจไทยก็ยอมรับนโยบายทางการเกษตรนโยบายคนละครึ่งนโยบายสิ่งแวดล้อมของพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าถามถึงมารยาทพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ยกมือสนับสนุนเวลามีมติอะไรต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งมติไม่ไว้วางใจพรรคภูมิใจไทยก็ยกมือสนับสนุนให้กับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่โดนอภิปรายทุกคนรัฐมนตรีบางคนเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคบางทีพรรคนั้นเนี่ยยังไม่สนับสนุนเลยแต่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนทุกคนบางทีลูกพรรคตัวเองก็ยังไม่สนับสนุนแต่ภูมิใจไทยสนับสนุนทุกคนค่ะย้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสมาชิกตั้งแต่เดิมหรือมาร่วมทีหลังก็ยกมือสนับสนุนตอนเข้ามาห้าสิบเอ็ดคนเรายกมือทั้งห้าสิบเอ็ดคนตอนนี้เรามีหกสิบกว่าคนอีกสิบกว่าคนเราก็ยกให้ถ้าถามถึงเรื่องมารยาทนี่คือคำตอบเรามีทั้งมารยาทและกาลเทศะทุกอย่างค่ะ ถามว่าได้คุยกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะอาจจะกลับไปนำกัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดหรือไม่คุณอนุทินบอกว่ามันคุยไม่ได้เพราะว่ากัญชาเนี่ยไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วคณะกรรมการปปส.เป็นผู้มีมติให้กัญชาออกจากยาเสพติดประเภทห้าเมื่อคณะกรรมการปปส.มีมติรัฐมนตรีมหาดไทยเอ่อขออภัยค่ะรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องลงนามเป็นไปตามพรบเช่นเดียวกับเรื่องของการใช้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องควบคุมช่อดอกกัญชาในเมื่อกัญชาไม่ได้เป็นยาเสพติดมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการปปส.ถ้าบอกว่าจะกลับไปเป็นยาเสพติดใหม่ก็ต้องเริ่มกระบวนการใหม่หมดโดยเรื่องจากคณะกรรมการควบคุมการใช้ยาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุขแล้วใครเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมันก็วกไปวนมาอีกจริงๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองดีที่สุดสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อความมีเสถียรภาพของรัฐบาลและรู้จักการอยู่ด้วยกันเพื่อสร้างสรรค์ทำให้เกิดความเป็นปึกแผ่นทำให้ประเทศของเราเดินหน้าไปได้มีความสามัคคีรัฐบาลถ้ามีความสามัคคีรัฐบาลก็เข้มแข็งความเชื่อมั่นของนักลงทุนและทุกภาคส่วนก็จะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้โชคดีที่ภูมิใจไทยยังยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดตนยึดถือมากๆในกติกาการอยู่ร่วมนะคะ ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าคาดว่าหลังเอเปกเนี่ยจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ทันหรือไม่คุณอนุทินบอกว่ากฎหมายเนี่ยอยู่ในสภาแล้วนะคะการที่จะบอกว่าภูมิใจไทยไม่รอบคอบหรือกระทรวงสาธารณสุขหรือตนเนี่ยไม่รอบคอบในการออกกฎหมายไม่ใช่เลยค่ะเรามีระยะเวลาถ้าอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยความเข้าใจกฎหมายแบบนี้ก็เสร็จแล้วและจะผ่านขั้นตอนไปถึงวุฒิสภาแล้วไม่รอบคอบอยู่อย่างเดียวคือนึกไม่ถึงว่าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนี่แหละจะมาขวางกันเองนี่คือความไม่รอบคอบของผมครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกนะคะแล้วท่านมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเสร็จทันก่อนเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าถ้าเสร็จไม่ทันนะก็เอามาหาเสียงบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราถูกขวางอย่างไรขอให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนเพราะมันมาเกือบจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วยังไงก็ไม่หยุดแน่นอนนะคะนโยบายใครนโยบายมันถ้าจะมาอยู่ร่วมกันก็ต้องสนับสนุนกันเพราะไม่ใช่นโยบายที่ผิดกฎหมายแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรที่ก่อให้เกิดความเสียหายตามที่พูดเลยไม่เอากัญชาแต่เอาเหล้าก้าวหน้าอย่างนี้มันก่อนนะอ่ะถามต่ออีกว่าจะนำสู่การพิจารณาการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันในครั้งต่อไปหรือไม่นะคะ คุณอนุทินบอกว่าไว้เลือกตั้งเสร็จก็แล้วกันเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องรัฐบาลต่อไปเอาว่าใครทำงานเยอะทำแล้วเกิดประโยชน์กับประชาชนแค่ไหนประชาชนเป็นผู้ตัดสินวันนี้เราทำงานเดินหน้าต่อยอดค่ะ ถามต่อเรื่องของการฟ้องศาลปกครองนะคะเพื่อยกเลิกประกาศสาธารณสุข คุณอนุทินบอกว่าเราไปห้ามคนฟ้องศาลปกครองไม่ได้แต่ฟ้องแล้วเนี่ยจะฟ้องอย่างไรฟ้องให้ยกเลิกอย่างนั้นหรือซึ่งก็แล้วแต่ศาลคณะกรรมการปปสเนี่ยคงอยากทราบว่าทำไมเขาไปฟ้องเหมือนกันค่ะซึ่งก็ต้องไปถามคนฟ้องมาฟ้องกรรมการด้วยกันเองไม่มีใครไปฟ้องแต่ก็มีหลายประเด็นค่ะคนที่ไปฟ้องเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงหรือเปล่าและเกินสามเดือนหรือยังมีปัญหาอะไรที่ทำให้ประเทศเนี่ยเกิดความระส่ำระสายเกิดโกลาหลหรือเปล่าก็ไม่มีนะคะ ถามต่อแล้วมีการนำไปตีความว่าจะมีการพิจารณายกเลิกประกาศของสาธารณสุขหรือไม่จริงๆแล้วจะมีการพิจารณาตรงนี้หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าการจะเอาเข้าเอาออกเนี่ยมันมีขั้นตอนค่ะต้องมีการประชุมคณะกรรมการไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยใครจะเอาไปบรรจุเข้ามานะคะแล้วเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ประเด็นคือกัญชาณวันนี้ไม่ใช่ยาเสพติดประกาศโดยปปสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะไม่กี่เดือนแล้วตอนนี้จะมาเป็นยาเสพติดคนพูดก็พูดไปคนพูดไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ได้รับผิดชอบปปสพูดในสภาก็พูดไปหาเสียงไปค่ะ
เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้มีเสวนาของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งแล้วก็มีการหยิบยกประเทศอื่นๆอย่างเช่นญี่ปุ่นว่าไม่มีการใช้กัญชาแต่ล่าสุดที่นายอนุทินไปนี่นะคะก็บอกว่ายังพบว่ามีนายอนุทินก็เลยบอกว่าก็ถ่ายรูปมาให้ดูโอ้โหใช้มากกว่าเราอีกนะ ตนได้ถามเขาก็เลยทราบว่าเป็นสินค้าที่ควบคุมมีมวลพันลำด้วยขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าคนไทยไปก็เห็นหมดตนก็ยังงงเพราะตนก็ถูกให้ข้อมูลมาและเราก็ไม่ได้ศึกษาที่ญี่ปุ่นเราก็เป็นตัวของเราไม่ได้ตามใคร แต่มีคนเคยให้ข้อมูลมีฝ่ายที่ต่อต้านบอกว่าญี่ปุ่นไม่เห็นใช้เขาห้ามใช้โอ้โหเต็มตู้เลยเมื่อถามว่าเขาเน้นสารสกัด ซี บี ดี หรือไม่นะคะคุณอนุทินก็เลยบอกว่าแล้วเราไม่เน้น ซี บี ดี ตรงไหนละจ๊ะเมื่อถามว่าของเราเนี่ยมีสูตรที่มีสาร ที เอช ซี ด้วยนายอนุทินก็เลยบอกว่า ที เอช ซี นั้นไม่เกิน ศูนย์จุดสอง ใบหนึ่งเนี่ยยังยังไงก็ไม่เกินนะคะแล้วก็บอกว่าปลูกในบ้านกลัวว่าจะมอมเมาเยาวชนแต่เหล้าบุหรี่เนี่ยกลับวางไว้ในบ้านได้อันนั้นอ่ะเปิดเปิดปุ๊บนะก็ดื่มปั๊บ กัญชาที่บุกปลูกในบ้านเนี่ยกว่าจะเอามามวนสูบได้เนี่ยแหมมันต้องผ่านกระบวนการช่อดอกตากแห้งเอาไปยำรวมใบยาสูบอะไรต่างๆนานาซึ่งมันไม่ใช่ถ้าจะปลูกในบ้านผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกเด็กว่าเอาไว้ทำประโยชน์เอาไปปรุงอาหารไม่มีปัญหาหรือจะใช้อะไรในบ้านไม่มีปัญหาแต่จะใช้ข้างนอกเนี่ยไม่ได้เพราะประกาศกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าห้ามในที่สาธารณะ เขียนไว้ชัดเจนทุกอย่างห้ามช่อดอกซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะเกินคำว่าเสรีค่อนข้างควบคุมเป็นอันมากแต่การใช้ประกาศควบคุมเนี่ยมันดีคือถ้าคนเข้าใจดีขึ้นมีความคุ้นชินใช้แต่ในด้านที่เป็นประโยชน์ซึ่งประกาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลายกเลิกได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าเป็นกฎหมายไปกำหนดบางเรื่องอาจจะปรับปรุงแก้ไขกันลำบากดังนั้นจึงมีสองอันทั้งในส่วนที่เป็นประกาศแล้วก็ส่วนที่เป็นกฎหมายกฎหมายเพื่อควบคุมใช้ในทางที่ผิดถ้าห่วงว่าคนจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ต้องออกกฎหมายแต่ไม่ใช่ว่าห่วงปุ๊บกฎหมายไม่ออกแล้วบอกจะกลับเอาไปเป็นยาเสพติดแบบเนี้ยมันผิดสัตยาบันในการร่วมรัฐบาลโอ้โหเลือดซิบเหมือนกันนะคะ